ถ้าป๊าป๊าเผาหมายความว่าไง
ไม่รักลูก
ไม่รักลูก
ใช่
พ่อที่เผาของเล่นคือพ่อที่ไม่รักลูก
ใช่
แต่ถ้าเด็กไม่ยอมเก็บของเล่นก็อาจจะเผาทิ้งนะ
ไม่ใช่ครับป๊า มันเขาเรียกว่าฝาแฝดนรกเขาเกิดเป็นแบบนั้นอ่ะ เห็นไหมเขาเรียกว่าฝาแฝดนรก
ฟ้าแซงนรกมาเกิด ถ้าเด็กที่นิสัยดีเล่นของเล่นเราต้องเก็บทุกครั้งนะครับ หลังจากน้องโป๊ปเก็บของเล่นเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็มาจัดของทุกอย่างให้เป็นระเบียบนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ ตอนนี้จัดห้องใหญ่เลยนะครับ ห้องน้องโป๊ปจะต้องสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเด็กคนนี้น่ารักจังเลย เสื้อผ้าไปใส่ตะกร้าเลยครับ ครับ เก่งมากครับ
โบเบ
ต้องเก็บสายไฟด้วยเหรอครับ โอเค โอเค ยอดเยี่ยม โอเคครับ ถือว่าจัดห้องได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากครับ พอละ เยี่ยม
โบเบ
โอเค